สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอลอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยที่สองนะคะ เรื่องเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ เรามาทบทวน เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือกันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือ แบ่งได้ออกเป็นกี่ประเภทคะ อ่ะเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือแบ่งได้ออกเป็นสี่ประเภท มีประเภทอะไรบ้างคะ หนึ่ง ประเภทเครื่องดีด สอง ประเภทเครื่องสี สาม ประเภทเครื่องตี และประเภทสุดท้าย สี่ คือ ประเภทเครื่องเป่านั่นเองนะคะ อ่ะเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือได้แก่อะไรคะ ประเภทดีดได้แก่พิณเพี้ย ประเภทสีได้แก่สะล้อ ประเภทตีได้แก่กองสะบัดชัย และประเภทที่สี่คือเครื่องเป่า ได้แก่ปี่แนนั่นเองนะคะ จำไว้นะคะนักเรียนว่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือแบ่งได้ออกเป็นสี่ประเภทนั่นเองนะคะ มาดูเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะสอนเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางกันอ่ะเรามาดูกัน อ่ะเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางประเภทแรกก็คือ ประเภทดีดนั่นเองนะคะ จะเข้เป็นเครื่อง ดีดมีสามสาย ตัวจะเข้มีสองตอนคือ ตอนหัวและตอนหาง ระหว่างตัวจะเข้มี แป้นรอง รับสายเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่านมนั่นเอง มีสิบเอ็ดอัน เพื่อสำหรับนิ้วกดเวลาบรรเลงใช้ไม้ดีดนั่นเองนะคะ ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางประเภทแรกก็คือ ประเภทดีดนั่นเองนะคะ จะเข้เป็นเครื่องดีด มีสามสาย ตัวจะเข้มีสองตอนคือ ตอนหัวและตอนหางนั่นเองนะคะระหว่างตัวจะเข้มีแป้นรองรับสายเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่านมนั่นเอง มีทั้งหมด สิบเอ็ด อันนะคะ เพื่อสำหรับนิ้วกดเวลาบรรเลงใช้ไม้ดีดนั่นเองค่ะ จะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรคะ ประเภทดีดนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูภาพด้านล่างนะคะ เป็นเครื่องดนตรีอะไรคะ เป็นเครื่องดนตรีจะเข้นั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูบทบาทหน้าที่จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดใช้บรรเลงดำเนินทำนองในวงดนตรีไทย ประเภทต่างๆ มีเสียงสดใสและไพเราะนั่นเองนะคะ มาดูเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางประเภทอะไรคะ ประเภทสีนั่นเอง ซอด้วงเป็นเครื่องสี มีเสียงสูงก้องกังวานเวลาสี กระบอกซอทำด้วยอะไรคะ ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ลักษณะคล้ายด้วงดักสัตว์นั่นเองนะคะ ขึงหน้าด้านหนึ่งด้วยหนังสัตว์ มีหย่องและสายทั้งหมดสองสายพาดข้าม ไปบนผูกติดกับลูกบิดนั่นเองนะคะ คันชักส่วนที่เป็นหางม้าอยู่ระหว่างสายทั้งสองสายนั่นเองนะคะ ขนาดค่อนข้างเล็กนั่นเองนะคะะฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางประเภทสี อันแรกก็คือซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีเสียงสูงก้องกังวานเวลาสี กระบอกซอทำด้วยอะไรคะทำด้วยทำด้วยไม้เนื้อแข็งนั่นเอง ลักษณะคล้ายด้วงดัดสัก ขึงด้านขึงหนังด้านหนึ่งด้วย หนังสัตว์นั่นเองนะคะ มีหย่องและสายทั้งหมดสองสายพาดข้ามกันนั่นเองนะคะ ปลายบนผูกติดกับลูกบิด คันชักส่วนที่เป็นหางม้าอยู่ระหว่างสายทั้งสองสายนั่นเองนะคะ ขนาดค่อนข้างเล็กนั่นเองนะคะ บทบาทหน้าที่ของซอด้วงก็คือ ใช้บรรเลงดำเนินทำนองให้กับวงดนตรีไทยประเภทต่างๆนั่นเองนะคะ ซอก็จะมีสามประเภทนะคะ ซอด้วง ซออู้ และซอสามสาย แต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างซอด้วงมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพลักษณะภาพของซอด้วงนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดกี่สายคะ มีทั้งหมดสองสายนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าซอด้วงนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนั่นเองนะคะเรามาดูประเภทต่อไปกันเลย ต่อมาเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางประเภทอะไรคะ ประเภทตีเรามาดูกัน กลองยาวเป็นเครื่องตี ตัวกลองทำด้วยอะไรคะ ทำด้วยไม้ลักษณะกลม กรวง ขึงหน้ากองด้วยหนังมีรูปร่าง ยาวใช้สะพายเวลาตีนั่นเองนะคะฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ตัวกลองทำด้วยไม้ลักษณะกลม กรวงนะคะ ขึงหน้ากองด้วยหนังมีรูปร่างยาวใช้สะพายเวลาตีนั่นเองนะคะ บทบาทหน้าที่ที่ใช้บรรเลง ใช้บรรเลงในจังหวะที่สนุกสนานคึกคักเร้าใจ เช่น ใช้บรรเลงประกอบขบวนแห่ งานบวชงานแต่งนั่นเองนะคะ หรืองานประเพณี หรือรำเถิดเทิงนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีประกอบการรำด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของกลองยาวนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภท สุดท้ายก็คือเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลาง ประเภทเป่านั่นเองนะคะ ขลุ่ยเป็นเครื่องเป่ามักทำจากอะไรคะ จากไม้รวก จากไม้รวกนั่นเองนะคะ หรือไม้ชิงชัง ปัจจุบันใช้วัสดุอื่นเช่น พลาสติกเจาะรูตาม ยาวมีระยะห่างพอควร สำหรับเอานิ้วปิดและเปิดให้เป็นเพลงเมื่อเป่าขลุ่ยมีลักษมีหลายชนิดเช่น ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงอ และขลุ่ยหลีบนั่นเองนะคะ เรามาดูประเภทแรก ขลุ่ยอู้เป็นขลุ่ยขนาดยาว และใหญ่กว่าขลุ่ยเพียงอ มีเสียงต่ำ ใช้เฉพาะในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่สอง ขลุ่ยเพียงอ เป็นขลุ่ยขนาดอะไรคะ ขนาดกลางใช้เป่าหรือเป็นหลักเทียบเสียงในวงเครื่องสายนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทสุดท้ายคือขลุ่ยหลีบประเภทที่สามก็คือเป็นขลุ่ยขนาดเล็ก มีเสียงอะไรคะ สูงและแหลมใช้เป่าเข้าคู่กับขลุ่ยเพียงอในอะไรคะ ในวงเครื่องสายนั่นเอง บทบาทหน้าที่ของประเภทขลุ่ยต่างๆนะคะ ทำหน้าที่ดำเนินทำนอง สอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในบทเพลง ทั้งเสียงสูงและเสียงทุ้มนั่นเองนะคะ ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่ามักทำจากไม้รวกนั่นเองนะคะ หรือไม้ชิงชัน ปัจจุบันใช้วัสดุอื่นๆ เช่น พลาสติก เจาะรูตามยาวมีระยะห่างพอควร สำหรับเอานิ้วอะไรคะ ปิด นิ้วปิดและเปิดให้เป็นเพลงเมื่อเป่า ขลุ่ยมีหลายชนิด มีทั้งหมดกี่ชนิดคะ มีสามชนิดคือ ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงอ และขลุ่ยหลีบนั่นเองนะคะ ขลุ่ยอู้เป็นขลุ่ยขนาดยาวและใหญ่กว่าขลุ่ยเพียงอ มีเสียงที่ต่ำใช้เฉพาะในวงอะไรคะ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั่นเอง ต่อมาประเภทที่สอง ขลุ่ยเพียงอ เป็นขลุ่ยขนาดกลาง ใช้เป่าและเป็นหลักเทียบเสียงในวงเครื่องสายนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่สาม ขลุ่ยหลีบเป็นขลุ่ยที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ จะมีเสียงสูงและแหลมใช้เป่าเข้าคู่กับขลุ่ยเพียงอในวงเครื่องสายนั่นเอง บทบาทหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ดำเนินทำนอง สอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในบทเพลงทั้งเสียงสูงและเสียงทุ้มนั่นเองนะคะ ทุ้มต่ำนั่นเอง อ่ะเรามาดูประเภทแรกขลุ่ยอะไรคะ ขลุ่ยอู้ อ่ะนักเรียนดูนะคะ ต่อมาประเภทที่สอง ขลุ่ยเพียงอ ต่อมาประเภทที่สามก็คือขลุ่ยหลีบนั่นเอง เรามาสรุปท้ายบทเรียนกันนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูได้สอนเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคอะไรไปคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางนั่นเองนะคะ แบ่งได้ออกเป็นกี่ประเภทนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางแบ่งได้ออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่านั่นเอง เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางได้แก่อะไรคะ ประเภทแรก ประเภทดีดก็คือจะเข้ ต่อมาประเภทเครื่องสีก็คือซอด้วง ซออู และซอสามสาย ต่อมาประเภทตีคืออะไรคะ คือกองยาว ต่อมาเครื่องดนตรีประเภทเป่าก็คือขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงอ และขลุ่ยดีดนั่นเอง คุณครูแอลต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอ ทำใบงานและทำแบบฝึกหัดในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ